กาแฟกันว่ามันทำอะไร เราต้องค่อยๆย่องไป นี่นะคะก็คือกิจกรรมก่อนที่กาแฟมันจะนอนค่ะ มันก็เฝ้าพ่ออยู่นะ มันก็นั่งรอพ่อนะ เพราะว่าพ่อเราเนี่ยไปไปซื้อของกับพี่สาวเรา และดูดิ ดูเอ็มมาตัวนี้ ไม่นอนน่ะนั่นไงมาแล้วทำไมไม่นอนน่ะครับ เออ น้องนอนน้องนอนรอพ่อได้ไหมฮะ เมื่อกี้นะกาแฟนางมีความดื้อ นางมากัดประตู นี่ ตะกี้เกือบหยิบกล้องถ่ายไม่ทันนะ นางมากัดประตู สรุป นางจะนอนหรือไม่นอนอะไรเงี้ยไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วนางไปแล้ว ดูสินางจะทำอะไรอืม ก็ไปดมจักรยานเราแล้วก็ปีน เอาตกอีกตกอีกเอาเอา เราแอบถ่าย ซูมซูม ดูสิ มันจะทำอะไร อันนี้คือเราถ่ายกล้องสดๆเลยทุกคนให้ทุกคนได้ดู มันเข้าไปในนั้นแล้วมันจะทำอะไร จะไปหาที่ฉี่เหรอทุกคน มันไปไหน ทุกคนมัน น้องไปไหน ทุกคนช่วยเราหาหน่อย เราจะแอบเราเราจะแอบตามน้องไปนะคะทุกคน แต่โดยที่เราเนี่ยเราจะถือไม้ไปด้วยนะ นักสำรวจ นี่ไม้ ไปแอบตามน้องกันดูสิมันทำอะไรตรงนั้น เฮ้ยมันทำอะไร อย่าให้มันจับได้ อุ้ย จ้าเอ๋จับได้แล้วทุกคน นี่มันก็เข้าไปดมๆนะมันไม่หลับไม่นอนจริงนะกาแฟ มันจะเห็นแล้วหรือเปล่า เราต้องแอบไปแอบถ่ายตรงนู้น อย่า แฟมันจะเห็นด้วย ทุกคนกาแฟมันเห็นเราแล้วอ่ะอุ้ยเราพยายามจะหลบจ้าเอ๋ทำไมน้องไม่นอนนะครับ น้องนอนได้ไหม นอนนะครับ กาแฟไม่หลับไม่นอนน่ะ กาแฟนอนนะครับ โอเค กาแฟต้องนอนนะ เดี๋ยวเราขอไปเคลียร์กับกาแฟก่อนนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาค่ะ คนตะกี้กาแฟกัดเรา จะดูสิ เนี่ย เจ็บเลย ทำไมกาแฟทำอย่างเงี้ย เราต้องตีมันนะคะทุกคนไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่ตีไม่สั่งสอนน้องเนี่ยน้องมันก็จะทำอยู่อย่างนั้น อืม ไม่หลับไม่นอนทำอะไรตั้งนานขุกขักขุกขักนั่นแหละ เล่นละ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  ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับน้องชายของเรานะคะหรือว่าน้องกาแฟเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ